สวัสดีวันที่ 14 มิถุนายน 2565 กับบรรยากาศเมื่อคืนนี้ทางอำนาจเจริญฝนตกกันนิดนึง แต่ช่วงกลางเว็นก็สิร้อนจักหน่อย มาเว้าเรื่องหมอลำ เมื่อคืนนี้เท่าที่รู้มีหมอลำสองวงที่แสดงอยู่ทางภาคอีสานของเฮา เสียงวิหกแสดงอยู่งานบุญบั้งไฟอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี และหมอลำคณะเสียงอิสานแสดงอยู่ที่อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็บอกว่าช่วงนี้หมอลำฟีเวอร์อีหลี พ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าวงใดไปแสดงอยู่ไสก็มีคนเข้าไปเบิ่งอย่างหนาแน่น ก็เพราะเหตุว่าปัญหาโควิดที่เข้ามาช่วงต้นฤดูกาลหมอลำ เฮ็ดให้หมอลำเฮาไปแสดงบ่ได้ เปิดฤดูกาลกันช้า สั่วสิเปิดฤดูกาลกันได้ก็ล่าช้ากันไป 2-3 เดือน เมื่อคืนนี้หมอลำเสียงวิหกแสดงอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เท่าที่เข้าไปเบิ่งอยู่ในเฟซบุ๊กของเพจหมอลำเสียงวิหค คนแน่นสนามในกลุ่มปิดประมาณ 5,000 คน เป็นหมอลำคณะหนึ่งที่เงียบหายไปโดน ส่วนหลายเพิ่นก็สิไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดอยู่ในสำนักงาน บ่ค่อยได้ออกมาแสดงหน้าเวทีหรืองานเจ้าภาพต่างๆ อีกอย่างหนึ่งทางจังหวัดอุดรเปิดให้มีการแสดงได้ ช่วงก่อนนั้นจังหวัดที่เปิดแสดงยากที่สุดก็คืออุดร ขอนแก่น หมอลำคณะเสียงวิหคเป็นหมอลำเสือหลับอีกคณะหนึ่ง หลังจากที่ออกมาตั้งวงเองของหัวหน้านกพงศกร มียูกิ เพ็ญผกาเป็นคู่พระคู่นาง นางเอกที่อายุน้อยที่สุด มาเป็นนางเอกก็เฮ็ดให้บ่ว่าไปแสดงอยู่ไสหรือไปเปิดไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดก็มี FC ของหัวหน้านกพงศกรกับน้องยูกิเข้ามาเบิ่งกันอย่างถล่มทลายทุกไลฟ์สด เป็นการออกมาแสดงเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆเดือน ก็ดีใจนำพวกที่ได้ออกมาเปิดการแสดงหน้าเวทีกันแล้ว แม้ว่าสิเป็นช่วงปลายๆของฤดูกาล เพราะนับจากนี้ไปอีกเดือนสองเดือนก็สิพักวงปิดวงกันแทบทุกวงการ แต่ก็มีปัญหาฝนตกกันจนได้ เมื่อคืนนี้ฝนตกทางหมอลำเสียงวิหคแสดงไป ช่วงดึกๆก็มีฝนตก เห็นโพสต์อยู่ในเฟซบุ๊กว่าฝนตกหน้าเวที ฝนตกกัน อีกคณะหนึ่งก็คือหมอลำคณะเสียงอิสานที่ช่วงนี้ผู้บริหารใหม่ น้องแป้งเสียงอิสานที่เท่าที่เบิ่งบอสแป้งเพิ่นโพสต์ในเฟซบุ๊กก็บอกว่าฝนตกห้ำเวที ลิโตนคนจัดและคณะหมอลำที่ไปแสดง ฝนกับหมอลำมันก็เป็นของคู่กัน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลบุญบั้งไฟ เข้าสู่หน้าไร่หน้านา หมอลำก็ไปเปิดการแสดงแหน่ ลุ้นเอาแหน่ว่าสิแสดงได้บ่ได้ แสดงไปแล้วฝนตก เป็นเรื่องปกติของหมอลำ ก็เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกวงที่ออกไปแสดงช่วงนี้ ต้องยอมรับความเสี่ยงกับฟ้ากับฝน ที่คาดเดาบ่ได้ว่าสิตกหรือบ่ตก บางเทื่อพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนสิทิ้งช่วงในช่วงนี้ แต่ว่าไปแสดงจริงๆก็ฝนตกลงมาคือกันกับหมอลำเสียงวิหค และเสียงอิสานที่แสดงค่ำคืนที่ผ่านมา และมื้อนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2565 ถ้าโปรแกรมการแสดงรู้สึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิแสดงอยู่ทางจังหวัดอุดรธานี เห็นบอกว่าสิมีการไลฟ์สดกลุ่มเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันฟรีๆ ฉลองซิงเกิลใหม่ ผัวนอกสมรสของบอสโจ ยมนินทร์ ที่เพิ่นทะลุไปที่ล้านวิวไปแล้ว ติดแฮชแท็กอยู่ในยูทูบอันดับที่ 6 มาเบิ่งว่าฝนฟ้าสิเป็นอุปสรรคกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่หรือจั่งใด ก็มาติดตามกันต่อไป เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกวง ใผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ